สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ แล้วก็มาราศีมีนกันนะคะ ในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน 2563 ค่ะ ก็ครั้งนี้พูด 2 เดือนเลยนะคะแหมเป็นกรณีศึกษาที่กำลังน่าสนใจดาวกำลังเดินแบบดูเดือดกันนะคะ ดาวชุตรีเทพพระพฤหัสบดีพระเสาร์แล้วก็พระราหู โดยมีพระราหูเนี่ยท่าน ยกย้ายเรือนจากราศีมิถุนสู่ราศีพฤษภเนี่ยในวันที่ 10 นะคะกันยายนแล้วนะคะ และดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเดินหน้าในราศีที่เป็นราศีเรือนกัมมะราศีธนูนะคะ ท่านได้ตำแหน่งปัญจมหาบุรุษโยคด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าราศีมีนเนี่ยเขาโชคดีอยู่แล้วนะและเป็นการโชคดีที่ในรอบใหญ่เลยนะคะกัมมะลาภะเลยนะคะ เพราะวันที่ 14 พฤศจิกายนดาวพฤหัสบดีก็ ขึ้นสถิตที่เรือนลาภะโชคลาภนะคะ มีคนให้ความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเพื่อนฝูงให้ความช่วยเหลือหนุนนำให้เจ้าชะตาดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วดาวพระเสาร์ท่านก็ยกย้ายขึ้นที่เรือนลาภะวันที่ 5 ธันวาคมนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ ของเจ้าชะตาราศีมีนนะคะ ถ้าจะสะดุดนิดนึงก็ตรงที่ดาวการเงินนะคือดาวพระอังคารท่านเดินวิกลคตินะคะ พอมาทับลัคนาก็เงินมาทับตัวเองอะถือว่าดีนะ และท่านจะเดินหน้าเนี่ยท่านเดินวิกลคติจนถึง ปลายเดือนพฤศจิกายน และท่านก็จะเดินหน้าและยกย้ายขึ้นเป็นเกษตราธิบดีในวันที่ 27 ธันวาคม เพราะนั้นช่วงนี้อาจจะสับสนในเรื่องของการเงินสักหน่อย หรือว่าอาจจะล่าช้าหรือมีการ ใช้จ่ายเงินเยอะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ก็ไม่ได้สามารถทำลาย ความไม่ดีอันนี้ ถือว่านิดเดียวนะที่เทียบกับความดีของดาวชุตรีเทพที่ให้คุณแก่เจ้าชะตานะคะในเรื่องได้รถได้บ้านได้อสังหาริมทรัพย์มีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่ดีนะแล้วก็ดาวพระมฤตยูก็บอกอยู่ข้างหน้าเนี่ยให้เราได้มีการเปลี่ยนแปลงได้พบสิ่งแปลกสิ่งใหม่เทคโนโลยีใหม่ๆการทำธุรกิจธุรกรรมใหม่ๆนะอะไรที่จะต้องสูญเสียไปบางคนนะโดนไล่ออกจากงานนะมานั่งทำงานที่บ้านเปิด YouTube ก็กลายเป็นว่าทำแบบว่าขายนู่นขายนี่เล็กๆน้อยๆนะกลายเป็นขายดีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาได้นะคะนะส่วน ดาวพุธและก็ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์เนี่ยท่านกำลังเดินเสิร์ชนะเดินเสิร์ชแต่เสิร์ชอยู่ในเรือนมรณะเพราะนั้นการติดต่อสื่อสารหรือว่า ความงดงามบางสิ่งบางอย่างของชีวิตก็อาจจะต้องแบบว่าอย่าไปรีบเร่งนักนะคะอย่าไปรีบเร่งนะทีนี้ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเดินเสิร์ชนะเดี๋ยวเสิร์ชมาที่เรือนมรณะและดาวพระพุธท่านก็เสิร์ชมาที่เรือนมรณะแต่ว่าเดี๋ยวท่านก็เดินเร็วนะมาที่เรือนสุภะแล้วดาวพระพุธเนี่ยเดินเร็วเพราะว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยท่านแทนที่ท่านจะเดินเต็มเดือนแม่วันที่ 4 พฤศจิกายนท่านมาที่ ราศีกันขึ้นมาที่ราศีตุลนะพอวันที่25จากตุลขึ้นพิจิกเลยนะคะเพราะนั้นการติดต่อสื่อสารเนี่ยมัน หรือว่าธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับสัตว์สองเท้าสี่เท้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะมีปัญหายุ่งยากสักหน่อยเดี๋ยวผ่านเดือนพฤศจิกายนไปปลายเดือนเนี่ยอะไรๆก็น่าจะสดใสน่าจะดีขึ้นนะคะส่วนดาวพระศุกร์เนี่ยท่านก็เสิร์ชนะคะเสิร์ชจากราศีตุลมาราศีกันมาราศีตุลวันที่18พฤศจิกายนเพราะนั้น ดาวเจ้า ชะตาที่ในเรือนมรณะคือดาวพระศุกร์และเป็นเรือนสัตว์ชาด้วยอาจจะมีการติดต่อ ในเรื่องของการเดินทางนะคะหรือว่าเรื่องของความรักเนี่ยเราก็อย่าไปเน้นมากนะคะอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะ แต่ว่า ดาวพระพุธเนี่ยซึ่งเป็นดาวคู่ครองเนี่ยในปลายเดือนเนี่ยก็ขึ้นไปที่ราศีพิจิกแล้วก็รอเวลาสักนิดหนึ่งนะในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย อาจจะมีการเจรจาที่ตกลงกันได้แบบดีหน่อยถ้าเกิดแบบมีเรื่องหรือมีปัญหากันเนี่ยเนาะในเดือนตุลาคมเนี่ยอาจจะขัดแย้งกันนะก็รอเวลาสักนิดหนึ่งนะเวลาโกรธกันเนี่ยคนรักคู่ครองเนี่ยรอเวลาสักนิดหนึ่งนะให้เวลาช่วงที่มันมีปัญหาผ่านไปนะคะนะยิ่งเป็นดาวเดินเร็วนี่ยิ่งต้องรอใหญ่เลยนะคนที่ยังไม่มีคู่ก็ช่วงนี้ยังค่อนข้างจะ แบบดีเสียดีเสียนะเพราะนั้นก็แค่มองไว้ก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจ โอเคกันเต็มที่เต็มร้อยนะคะเดี๋ยวจะผิดหวังได้แต่เราจะไปเด่นในเรื่องของการงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะแล้วก็เรื่องของฐานะนะจะโดดเด่นมากแล้วก็เรื่องของการเงินแม้จะมีการใช้จ่ายสูงหรือว่าการใช้จ่ายที่ไม่อยากใช้แต่ก็ มีรายได้เข้ามาเยอะคือมีความสิ่งที่ดีให้เราเนี่ยได้อิ่มเอมใจใบหน้าจะยิ้มแย้มได้ว่าอย่างนั้นยิ้มทั้งใจยิ้มทั้งตัวเลยนะคะค่ะก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีละกันของชาวราศี มีนลัคนาราศีมีนนะที่ได้ดาวชุดตรีเทพพระพฤหัสบดีพระเสาร์และพระราหูเนี่ยให้คุณอย่างเต็มที่เลยนะพระราหูเป็นสามพระภูบาลให้สถานยศและเงินทองดาวชุดพระพฤหัสบดีและพระเสาร์จากเรือนกัมมะนะคะที่เป็นปัญจมหาบุรุษโยคเลยขึ้นสู่เรือนลาภะอีกนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นพลังเพราะว่าดาวพฤหัสบดีดวงเดียวเนี่ยสามารถคุ้มดวงได้ทั้งดวงเนี่ยเพราะนั้นเรื่องของความรักจิ๊บจิ๊บนะคะเดี๋ยวก็ดีนะคะอาจจะแบบไปเน้นเรื่องการงานห่างเรื่องความรักสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวก็จะค่อยๆเดินดีขึ้นนะเรื่องดาวความรักจากสุภกรรมลาภาเดี๋ยวก็จะดีขึ้นจะสะดุดตรงที่เป็นมรณะสักเดือนเดียวเท่านั้นเองนะคะค่ะก็ขอให้ชาวราศีมีนและทุกท่านโชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ